สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พบกับรายการมาดาม
มาคุย เย่
วันนี้นะคะอยู่กับน้องกี้ค่ะ แล้วก็
แล้วก็เบียร์ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
อะไรเธอมาให้ฉันทำอะไรล่ะวันเนี้ย
อ้าวแล้วเธอก็บอกว่าฉันว่าทำอะไรล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจะให้ฉันทำอะไรล่ะ
อ่าอย่าเพิ่งกันเถียงกันจ้ะสาวๆ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปแต่งหน้าเหมือนกันค่ะ
ไม่ทำอะไรเนี่ย
แต่ว่าเป็นแต่งหน้าแบบพิเศษ
อือหือ
แบบพิเศษ
แบบไหน
อ่ะเดี๋ยวมีคำใบ้ให้นะคะ
ทำไมอะไรของมันวะ
อะไรอ่ะ
ปิดตาแต่งหน้าจ้า
ปิดตาแต่งหน้า
ว้าวมาก จะปิดยังไงแล้วจะมองยังไง งงมากให้ใส่แบบนี้เหรอ
ปิดปากไม่พอต้องปิดตาด้วย โอเค เริ่มยัง
ก็เดี๋ยวจะให้เป่ายิงฉุบนะคะ ว่าใครจะเป็นคนแต่ง
ได้
ใครจะเป็นคนโดนแต่ง คนชนะจะเป็นคนแต่ง แต่คนแพ้ต้องเป็นคนโดนแต่งนะอ่ะเดี๋ยวเป่ายิงฉุบ
โอเค
คนแพ้เป็นคนโดนแต่ง
เลย
กี่เป้าจ๊ะ
เป้าเดียวพอขาดลอย
อ่ะ หนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบนี่แต่งนี่แต่งให้
โดนแต่ง
โอเคได้หมดค่ะ เอามาเลย
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาจ้า
เตรียมหน้าแปะ
พร้อมกันยังจ้า
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะอ่ะงั้นก็ห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะ
เริ่ม
คำ
เจ้า
ลงรองพื้นก่อนเลยจ้า
เธอแต่งหน้าฉันเละนะ
ไหม
อ่านดีๆนะ
นานอยู่เลย
บีบให้ออกนะ
อืม
เอายัง บอกได้ไหมว่าออกหรือว่าไม่ออก
ไม่บอกค่ะต้องเงียบกริบหมด
อ่ะเหรอ อันอยู่ไหนอยู่ไหน
บีบทิปปะเนี่ย
มึงบีบทิปเหรอ
ฉันมองไม่เห็นอ่ะ
อืมสาม
เอาเราล้างมือแล้ว
โอเค อืม
เกลี่ยให้เข้า
มันจะมีหนวดหนวดหน่อย
ดูนี่อะไรแหลมๆพี่บอกเป็นผู้หญิงไง
มีหนวดหน่อย มึงแต่งไปเถอะ
กูยังไม่รู้จะทากูเลยว่าทากูทำไปตรงไหน
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า ต่อไปก็เอามาคำต่อไปเลยค่ะว่าคุณจะใช้อะไรในการทำครั้งต่อไป
อ่าต่อมา
อันนี้ก็คือขั้นตอนการลงแป้งค่ะดูซิว่าน้องกี้เขาจะใช้อะไรลงแป้งนะคะ
อ่าลงแป้งแล้ว
โอเคได้อยู่
อืม
แต่ว่า
อ่าถือว่า skin ดี
skin ดีใช่ไหม
ใช่ที่มึงทาไปยันร่องนมเลย
เออ เป็นไงหน้าเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะตอนนี้อยู่ในโหมดดี
ตบแรงกว่านี้ได้อีกนะจ๊ะ
ใช่ตบให้เข้าหนึ่ง
อ่า ต่อมาขั้นตอนต่อมาคือการทาตาค่ะ
ทาตาแล้ว
เย่
ก็คือต้องทำสีเหมือนกัน
ใช่
หยิบได้เลยหยิบอะไรแล้วก็ทำ
ไม่มีแปรงค่ะใช้นิ้วนะจ๊ะ
ใช้นิ้วนะจ๊ะ อุ๊ย skin ดีอยู่อ่ะ
ไว้ที่เรา
อืม
อืมไป
อยู่ไหนก็ไม่พูดละ
อืม
พี่เบียร์ก็เรียกเขาหน่อยสิ
อ่า
อ่ะแล้วถ้ามันไม่ใช่สีเดิมอะ
ตาขวา
ไม่เป็นไร
ก็ต้องแต่งค่ะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ไปเรื่อยๆได้เลย ฉันว่าที่แต่งมันจะต้องแบบออกงานได้แน่เลยอะ
เลิศอยู่แล้วตาฉันเลิศอยู่แล้วเธอไม่รู้อะไร
เออ
ต้องแต่งสองสีนะคะ ให้เลือกสีหนึ่งค่ะ
จะจะไฮไลท์จมูกกูเอามาค่ะ
เกลี่ยแบบไม่ตกน้ำ
ใช่เป็นที่ดี
ขัดเบ้าหน่อยจ้า
คัดเลยค่ะ ต้องสวยแน่ๆฉันว่า
ใช่
ใช่หนูก็ว่างั้นแหละ
อืมว่าอย่างไรอะขัดเบ้าขัดเบ้า
ถ้าพี่จะส่งกระจกต้องตะลึงตึง
อ่าเสร็จแล้ว
สะพรึง
ต่อไปคือขั้นตอนการเขียนคิ้วค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาเลยเขียนคิ้ว
ดิฉัน
ฉันมีโครงคิ้วแล้วเธอง่ายแน่นอนแม้แต่
ฉันมองไม่เห็นมันจะง่ายได้ยังไง
แม้ แม้แต่ปิดตาเอาเหรอ
อ่ะคุณต้องเลือกนี่ค่ะ
อ่ะเลือกค่ะ
เลือกจากมือดิฉันค่ะว่าไหน คุณจะเอาไหนไปเขียนคิ้ว
แล้วฉันเกิดมาฉันยังไม่เคยเขียนคิ้วเลยจ้ะ
อะไรอ่ะ
นี่ค่ะเขียนคิ้ว
อุ๊ยหยิบถูก
เลิศ
อ่ะ
คิ้วอยู่ไหน
อ่ะเขียนเลยค่ะคำตรงไหนเขียนตรงนั้นค่ะ
เขียนเลยค่ะ
หยาบแล้วแหละเนี่ย
ได้อยู่ตรงอยู่
ตรงอยู่
อืมบ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม
เออแต่อย่าลืมห่างฉันละ
อื้อหือโค้งมรณะที่สุด
ได้เลิศ
เดี๋ยวก็ต้องปัดด้วยจ้ะ
ตัดด้วยนี่
อืมจะปัดคิ้วอีก
แต่รู้สึกว่าคิวว่าได้เส้นเดียวนี่ปัดตรงหน้าตาหน้าผากกูนะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร
โอเค
โอเคตัดคิ้วทิป
อืม เลิศ
อุ้ยก็ได้อยู่นะเนาะ
เลิศนะเอาจริงๆไม่เห็นก็รู้ว่าเลิศ
เลิศ ได้
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเก็บให้
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการปัดแก้มค่ะ
ปัดแก้มกรุบกรูบ
ปัดแก้มแป๊บนึง
มีสีให้เลือกไหมคะหรือว่า
รอก่อนนะคะ
มีค่ะมีสองสีให้เลือกสรรนะคะนี่คุณเลือกเอานี่แปรงค่ะ
เลือกเอาค่ะ
อันนี้คือสีเหรอ
เอากระสั้น
ใช่ค่ะ
ใช่มีสองอันอันหนึงอ่ะแล้วเอาแปรงไปด้วยแปรง
เอากระสั้นเอากระ น่าถูกใจเรามากนานะคะ แต่นาไม่ได้เข้าเราเพราะฉะนั้นเราอยากให้เห็นได้เลยอ๋อโอเค
เราอย่าพูดค่ะ เราอย่าพูดค่ะ
ใช่
เอาของไม่ได้เข้า
ไปเซนเซอร์ด้วย
เปิดให้ได้ด้วยค่ะเปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
นะคะเอาไปอยู่ไหนคะไม่ได้ค่ะ อ๋อได้แหละโอเค
อ่า ปัดเลยจ้า
เบาๆนะหนู
หลีไปหาแก้มให้เจอด้วยจ้านี่ได้อยู่
เดี๋ยวอยู่
อุ๊ย ได้เลิศจริงวันนี้มาในแบบลุคใสๆใช่ไหมคาวาอี้นี่
อ่าถือว่าเลิศอยู่นะ
เลิศอยู่ได้อยู่
โอเค
อันนี้คือ
ตัดยันผม เลิศค่ะ
ใช่
เป็นเทคนิคพิเศษ
ใช่ค่ะเลิศมาก
ต่อไปอ๋อยังเหรอ
เออยังยังไม่เท่ากันไงก็ตอนเท่ากัน
ตอบ
จ้าไปเลย
อืมโอเค
ต่อมาขั้นตอนต่อมาคือการกรีดอายไลเนอร์ค่ะ
กรีดด้วยเหรออายไลเนอร์เนี่ย
อืมงานหยาบ งานหยาบจ้า
ปกติกรีดด้วยตัวเองก็จะไม่รอดอยู่แล้วนี่คืออะไร
อากินไปเลยจ้า
อะไรนะ
อ่ะฉันทำอยู่เหรอ
ใช่
อ่ะแล้วก็ไม่พูดเผยกูก็ไม่บอก
อากิ มึงดีๆนะมึงเอา
ใช่หาตาให้เจอจ้า
อืม
ได้
เร็วๆรออยู่เนี่ย
ก็มันนึงฉันกินอยู่ไงฉันตื่นเต้นโอ้ข้างนึงก่อนนะมึงไม่ทันเลย
อืมอืมอืม
โอเคแล้วก็เดี๋ยวรู้ว่าพี่ที่ทำได้จ้ะ
มึงกินตรงไหนอะ
อ่า
กรีดแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้
อ่ะได้ได้กูต่อ
ได้ไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่ะได้อ่ะ
ได้ไม่น่าถอยให้มันเลยถอยมันก็จะเละอืม
ได้เลิศ
อ่า
เลิศอยู่จ้าคุณพี่ complete วันนี้
ต่อมา
ต่อมายังไม่จบอีกเหรอ
ยัง
เขียนอะไรอีกคะ
อ่ะโอเค
ต่อมาคือลิปสติกค่ะอ่า
เชื่อว่าออกงานได้
ให้เลือกอ่าสามแท่งนี้นะคะ มี Super Shade L'Oreal นะคะ แล้วก็ของเมโลดี้นะคะ เอาไหนเอ่ย
เอาที่แกคิดว่าหยิบง่ายอืมเบาๆนะ
ออกยังอันนี้มันออกมายัง
ไปแล้ว ดอกอะไร
ค่อยๆไปนั่นแหละ
ใช่ ค่อยๆทาเลิศอืมได้ปากได้
โอ้
นี่เลิศอีกข้างหนึ่ง
มึงจงใจแกล้งกู พวกมึงอะแกล้งกูกันทั้งนั้น
อีก
อืม
เอาเสร็จยัง
ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งจ้ะ
เอาปากปากมีสองข้างเหรอ
เอ้า
อืม
ก็ใส่ข้างเดียว
มึงเร็วๆสิ
เออใช่ใช่ข้างอย่าลืมข้างบนด้วยนะ
เออ อืม
เฮ้ยได้ข้างนี้ได้
เออสวยสวย
เนี่ยข้างนี้ได้
อือหือ
สวย
อืมก็ได้ก็ได้
อ่ะเสร็จแล้ว
อ่าเสร็จยัง
โอเค finish look วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไฮไลท์ได้ไหมไฮไลท์
อ่ะ
อ่ะไฮไลท์หน่อยก็ได้
อ่าไฮไลท์ไหนก็ได้
อันนี้หนึ่งก็ได้อ่ะ
อ่ะเลือกมาจากในไทยตลับตาเลยค่ะ
โอ้โหเริ่ม palette ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าเลือกสิเอา
ไหนลึกสุดแล้วไหนเอานั้นแหละ
อ่ะอ่ะอ่ะเร็ว
อื
อื
มได้
ม
จมูกมา
ๆ วนหลายรอบที่นะ
จมูกอยู่ใสเจ้าอืมเลิศตรงเป๊ะเลยพี่กี้ใช้ได้
หนูแก้มด้วยนะอย่าลืมนะ
ใช่แก้มคางปากไฮไลท์ให้หมด
อืม
รีบหันนะ
ฝั่งนี้ไงฝั่งนี้
ใช่
อะไรนะเออตรงเนี้ยตรง
อืม ค่ะ
ตรงแบบ cheekbone เนี้ย
ก็เรา
ใช่
อืมหน้าผากด้วยนะอืมหน้า
อืม
ดีมาก
ผากอืมใช่เลิศ
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงปลายหางตานิดนึง
ได้หาหาเจอเออได้
โหนกคิ้วโหนกคิ้ว
อ่ะหนูคิดได้ไหนก็หางตาแล้วอืมได้เลิศเลิศที่สุด
แกงกูไปอีก
ไฮไลท์คางทำไม
อะไรคะทำไมจ๊ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวให้น้องกี้เปิดตานะคะห้า
สี่สามสองหนึ่งเปิดค่ะ
คุณผู้ชมดูหน้าหนูนะคะว่าออกงานได้ไหม
ได้ ได้แหละ
ดูหน้าเบียร์ด้วย คุณผู้ชมตัดสินเลยแล้วก็เมนใต้คลิปว่า complete look ที่อีนี่แต่งให้หนูอะออกงานได้จริงไหม
ได้แหละ
โอเคไหม
ตอนแรกฉันคิดว่าฉันคิดถูก
นี่ค่ะเอาชัดๆอีกรอบ
อ่ะ จ้ะ
จริงๆฉันมั่นใจในอายไลเนอร์มากมันต้องเป๊ะ
เป๊ะมากอีดอกขึ้นตรงเนี้ยกูอะโอเค
นะคะก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการแต่งหน้าปิดตาในวันนี้นะคะก็ออกมาค่อนข้างที่จะน่าพอใจเลยนะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
คะ
เป๊ะมาก
ใช่นะคะต้องถ้าต้องการสปอนเซอร์เกี่ยวกับ
เลิศ
cleansing นะคะ สามารถเข้าได้เลยนะคะ เพราะว่า
เข้าได้แล้ว
จะเกี่ยวกับการแต่งหน้าตลอดเลยนะคะช่วงนี้
พวก cleansing พวกที่แบบ makeup ไอเนี่ยรีมูเวอร์ต่างๆเข้าได้เลย
remover เข้าได้เลย
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ใช่มีอะไรคะ
ใครอยากเห็นน้องกี้โดนแกล้งนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะใช่เดี๋ยวให้น้องกี้กับน้องเบียร์ลาไปก่อนดีกว่าค่ะให้น้องเบียร์ไปล้างหน้าหน่อยนะคะ
ใช่ ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไลฟ์เฟซบุ๊กอีกวันนี้
หน่อยนึง
น้องกี้น้องกี้
เอาน้องกี้เหรอโอเคค่ะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวสาวๆลาคุณผู้ชมเลยจ้า
ก็
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ดีใจค่ะ
ดีใจอะไรจ๊ะ โอเค มึงอะดีใจกูเสียใจค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็พบกัน EP หน้าเนาะ มีอะไรคอนเทนต์อะไรสนุกสนุกๆนะคะ หรือ mission สนุกสนุกๆติดตามได้เลยที่
ที่
ที่ไหนแกพูดสิ
คลาสสิก
Classic Chanel นะคะ กับรายการมาดาม
มาดามมาคุย
มามาคุยค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ